อืม อุ้ย หากินแต่แนว
บ่แซ่บบ่กิน
ของแซ่บเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ของอร่อยถูกใจนะคะ เค้กค่ะเค้ก ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เห็นกันเลย เห็นบ่ค่ะหนูกัด เห็นหนูกัดเค้กบ่ เห็นบ่เนี่ย วันนี้ก็จะพามา รีวิวขนมเค้กจ้า มาจากไหนเอ่ย
เคียว
มาจากคีลนะคะป๊าดมาไก่ละไห้ ทั้ง เทิงเทิงห้ำบวกคุณนะพี่น้อง ของจุ๋มจ๋านะคะ ของจุ๋มจ๋านะของคนไทยใช่ไหม คนไทยทำเองใช่ไหมคะ ของจุ๋มจ๋า นะคะ สั่งมานะคะ สั่งมา น่ากินมากๆเลย มันแบ่งนะคะ มันแบ่ง เพราะว่าลองชิมไปแล้วอร่อยมากมากจ้ะ อันนี้ก็มีคนกินไปคือกันเนี่ยเหลืออยู่ตอนเดียวเนี่ย แซ่บบ่ รสสตรอเบอรี่ก็อร่อยใช่ไหมคะ อันนี้รสสตรอเบอรี่เนาะ
อือฮึ
อันนี้รสกาแฟ
อืม
หอมมาก อร่อยมาก ชิ้นเท่าไหร่คะ ที่สั่งมาเนี่ย กล่องละเท่าไหร่คะ ลืมพะนะ โอ้ยหนอ อันนี้นะคะ ก็สั่งในเพจเนาะ
ใช่
มาทานเลยนะคะ คนไทยทำอร่อยนะคะ ไม่หวานมาก ไม่จืดมากนะคะ ไส้ก็พอดีพอดีค่ะพี่น้อง เห็นปะคะ เข้าใจเห็นเนาะ
แยมโรแถวหนึ่ง15 ออย
แยมโร
แถว
แถวหนึ่งก็คือ อ่าฮะ ได้ประมาณ6ชิ้นไหม
ประมาณเนี้ย ได้
6ชิ้น
ไอแบบเนี้ยต่อกันอ่ะหกอันอ่ะ
3 4 5 6ก็ประมาณนั้น
ประมาณเนี้ย
6ชิ้น15ก็ถูก ชิ้นละ2ออย50ไหม
ประมาณนี้
2 ยูโร 50ก็ไม่แพงนะคะ ก็ไม่แพง เพราะว่า มันอร่อยนะคะ มันอร่อย แซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวลดเสียงนี้กัน
หนูห่างตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะ ต้นเดือนไม่อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วหนูได้อาทิตย์ที่แล้วอ่ะก่อนวันเกิดอะเอง ต้องสร้างล่วงหน้าขนาดนั้นเลยนะ
เอ้า สมมติว่าถ้าเราอยากได้ไปส่งให้อีบัมกินนะ ต้องสั่งเพื่อเดี๋ยวนี้บ่
กินซื่อๆหรือวันเกิด
ไม่ก็ไม่ได้สั่งเยอะไงแต่เราก็สั่งของเรามากินด้วยไง
อืมก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่แต่อาจจะไม่ได้อาทิตย์นี้อาจจะได้อาทิตย์หน้า ถ้าอาทิตย์นี้เต็มก็จะเป็นอาทิตย์หน้าอย่างนี้นะ
หมายถึงแต่ต้องสั่งล่วงหน้า
อืม
จะหมดไปชิ้นหนึ่งแล้วค่ะแซ่บค่ะ กาแฟว่าทันได้แตะเยอะ
กาแฟมันร้อน ก็พอดีแล้วกาแฟเย็นกัน
ตอนที่สอง โอ้ยลุกบ่ไหวเด้อบาดนี้แซ่บแห้งพี่น้อง อร่อยมาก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 เลยนะคะชิมแล้วอร่อยมากนะคะ